สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนง ขันทองประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐกล่าวเมื่อวันพุธว่าจีนจะจัด แร่ธาตุหายากให้กับสหรัฐล่วงหน้าภายใต้ข้อตกลงทางด้านการค้า ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั้นยอดเยี่ยม ทรัมป์กล่าวผ่าน Truth Social พร้อมเสริมว่าเราจะเก็บภาษีนำเข้ารวม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่จีนเก็บแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทรัมป์กล่าวเพิ่มเติมว่าแม่เหล็กและธาตุหายากที่จำเป็นทั้งหมดจะถูกส่งมอบล่วงหน้าโดยจีน ขณะที่ฝั่งสหรัฐจะให้สัมปทาน หรือว่าจะยอมบางประการ เช่นการอนุญาตให้นักเรียนจีนเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยของทางด้านสหรัฐต่อไป โดนัลด์ทรัมป์ระบุว่าข้อตกลงนี้ยังต้องได้รับการอนุมัติ ขั้นสุดท้าย ร่วมกันกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง โดยเขาตั้งใจจะทำงาน ร่วมกันกับสีจิ้นผิงอย่างใกล้ชิดเพื่อเปิดตลาดจีนให้สินค้าและบริการของอเมริกา พร้อมระบุว่านี่คือชัยชนะครั้งใหญ่ ของทั้งสองประเทศ เจ้าหน้าที่จากทั้งสองฝ่ายเปิดเผยเมื่อวันอังคารว่าได้บรรลุข้อตกลงด้านการค้าแล้ว หลังจากการเจรจาระดับสูงเป็นวันที่สองในกรุงลอนดอน ฮาวเวิร์ด ลัตนิกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า เราได้บรรลุ กรอบความตกลงที่จะดำเนินการตามฉันทามติจากเจนีวา และการพูดคุยระหว่าง ผู้นำทั้งสอง คำแถลงดังกล่าวสอดคล้องกับคำพูดของหลี เจิงกังผู้แทนการค้าระหว่างประเทศของจีนและรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของจีน ธาตุหายากและแม่เหล็กซึ่งมีความสำคัญอย่างมากในอุตสาหกรรมยานยนต์และอุตสาหกรรมทางด้านการทหาร กลายเป็นประเด็นสำคัญที่สร้างความตึงเครียดระหว่างจีน กับสหรัฐ ก่อนหน้านี้ในเดือนเมษายนกระทรวงพาณิชย์จีนได้ประกาศจำกัดการส่งออกแร่ ธาตุสำคัญเชิงยุทธศาสตร์เพื่อตอบโต้การที่สหรัฐเพิ่มภาษีสินค้าจีนอย่างมาก ทั้งสองประเทศเคย กล่าวหากัน และกันว่าละเมิดข้อตกลงเบื้องต้นที่ลงนามกันในสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อเดือนก่อน อย่างไรก็ตามนักลงทุนยังคงมองโลกในแง่ดีว่าจะมีความคืบหน้าเชิงบวกหลังจากที่ทรัมป์และสีจิ้นผิงได้พูดคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว จีนคือผู้นำที่ไม่มีใครโต้แย้งได้ในห่วงโซ่อุปทานแร่สำคัญของโลก โดยผลิตแร่หายากประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณทั่วโลกและเป็นผู้แปรรูป ถึง เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าจีนนำเข้าแร่เหล่านี้จากประเทศอื่นแล้วนำมาแปรรูปในประเทศ อีกทีหนึ่ง ส่วนสหรัฐอเมริกายังไม่ได้มีเทคโนโลยี ในการ แปรรูปแร่ธาตุหายากนะครับเพราะว่า เป็น อุตสาหกรรมหรือว่าต้องใช้เทคโนโลยีระดับสูง และต้องใช้ระยะเวลาในการพัฒนานะครับอย่างน้อยสิบปีขึ้นไป เจ้าหน้าที่ของสหรัฐเคยออกมาเตือนว่าการครอบงำของจีน ในเรื่องของ แร่ธาตุหายากถือเป็นความท้าทายเชิงยุทธศาสตร์โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่โลกกำลังเปลี่ยนผ่าน สู่พลังงานที่ยั่งยืนมากยิ่งขึ้น นโยบายการค้าที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของทรัมป์ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา สร้างความผันผวนให้กับตลาดการเงินทำให้เกิดความโกลาหล ตามท่าเรือใหญ่ๆและผลักดันให้ห่วงโซ่อุปทานโลกเข้าใกล้จุดวิกฤต หลังจากโพสต์ของทรัมป์ในโซเชียลมีเดียราคาน้ำมันพุ่งขึ้นทันที โดยสัญญาซื้อน้ำมันดิบเบรนท์ที่จะส่งมอบเดือนสิงหาคมเพิ่มขึ้น หนึ่งดอลลาร์ต่อบาร์เรลไปอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด ดอลลาร์ ขณะที่ล่าสุดสัญญาดังกล่าวเพิ่มขึ้นราว หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียว ในขณะเดียวกันสัญญาน้ำมันดิบ West Texas Intermediate ของสหรัฐที่จะส่งมอบในเดือนกรกฎาคมเพิ่มขึ้น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ที่ระดับ หกสิบหกจุดสี่สอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ไปฟังความเห็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐสกอตต์เบเซนต์นะครับ ที่ได้ออกมาส่งสัญญาณว่ารัฐบาลทรัมป์อาจขยายเวลาการพักการ เรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าออกไปหลังจากครบกำหนด เก้าสิบ วันในวันที่ เก้า กรกฎาคม หากประเทศคู่ค้าหลักของสหรัฐแสดงท่าทีจริงใจในการเจรจาการค้า เบเซนกล่าวระหว่างการให้ถ้อยแถลงต่อคณะกรรมาธิการ Ways and Means ของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐที่กรุงวอชิงตันดีซีเมื่อวันพุธว่า สหรัฐมีคู่ค้าสำคัญทั้งหมด สิบแปด ประเทศและรัฐบาลทรัมป์กำลังดำเนินการเพื่อบรรลุข้อตกลงกับ สิบแปด ประเทศเหล่านั้น มีความเป็นไปได้สูงเบเซนกล่าว สำหรับประเทศและกลุ่มการค้าต่างๆเช่นสหภาพยุโรปที่กำลังเจรจาอย่างจริงใจ สหรัฐจะเลื่อนวันครบกำหนดออกไปเพื่อดำเนินการเจรจาต่อ ในเจตนาที่ดีนะครับแต่หากประเทศใดไม่ยอมเจรจาด้วยเราก็จะไม่ดำเนินการต่อเช่นกัน เขากล่าวต่อคณะกรรมาธิการฝ่ายจัดเก็บภาษี ของ สภา จนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่รัฐบาลทรัมป์ยังไม่เคยแสดงท่าทีว่าจะขยายการ พักการเรียกเก็บภาษีออกไปหากไม่มีเงื่อนไขข้อตกลงบางประการก่อนกำหนด แม้คำพูดของเบสเซนชี้เห็นว่ารัฐบาลทรัมป์อาจมีแนวโน้มที่จะยืดหยุ่นมากขึ้นเมื่อใกล้ถึงเส้นตายที่กำหนดด้วยตนเอง การพักการเก็บภาษีตอบโต้ เก้าสิบ วัน ซึ่งประกาศโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เมื่อวันที่ เก้า เมษายนกำลังจะสิ้นสุดลงในอีก ไม่ถึงหนึ่งเดือน เจ้าหน้าที่ของทรัมป์เคยกล่าวซ้ำๆว่าพวกเขาใกล้จะบรรลุข้อตกลงการค้ากับหลายประเทศแล้ว แต่จนถึงตอนนี้ทำเนียบขาวได้ประกาศข้อตกลงการค้า อย่างเป็นทางการเพียงกับสหราชอาณาจักรและข้อตกลงในกรอบเบื้องต้นกับจีนเท่านั้น สำหรับข้อตกลงกับจีนได้มีการประกาศเมื่อวันพุธแต่ยังไม่มีรายละเอียดครบถ้วน ที่ ได้รับการเปิดเผยในขณะนี้ ไปฟังความเห็นของ นายฮาวเวิร์ด ลัตนิกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับที่ออกมายืนยันว่าสหรัฐจะไม่เปลี่ยนแปลงระดับภาษีนำเข้าสินค้าจากจีน ลัตนิกยืนยันว่าสหรัฐจะไม่เปลี่ยนแปลงระดับภาษีนำเข้าจากจีนแม้ว่าข้อตกลงทางการค้าระหว่างวอชิงตันและปักกิ่งจะยังไม่สมบูรณ์ เมื่อถูกถามในรายการ Money Movers ทางช่อง ซี บี ซี ว่าสหรัฐจะยังคงใช้อัตราภาษีปัจจุบัน กับสินค้าจากจีนใช่หรือไม่ลัตนิกตอบว่าคุณพูดแบบนั้นได้แน่นอน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ได้โพสต์ข้อความใน Truth Social เมื่อเช้าวันพุธว่าสหรัฐจะเรียกเก็บภาษีจากจีนรวมทั้งสิ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวระบุภายหลังว่าตัวเลขดังกล่าวไม่ใช่เรื่องใหม่เจ้าหน้าที่กล่าวว่าตัวเลข ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นการรวม ระหว่างภาษีทั่วไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสินค้านำเข้าจากจีนกับภาษีเฉพาะกลุ่ม สินค้าอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีอยู่ ก่อนหน้านี้แล้วทรัมป์โพสต์ข้อความเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดไม่กี่ชั่วโมงหลังจากลัตนิกและคณะเจรจาการค้าของทั้งสองประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ เสร็จสิ้นการประชุมระดับสูงที่กรุงลอนดอน ประธานาธิบดีกล่าวว่าข้อตกลงเสร็จสิ้นแล้วแต่ยังคงรอการอนุมัติขั้นสุดท้ายระหว่างเขากับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนทรัมป์ยังกล่าวว่าจีนจะคงอัตราภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับเดิมที่ตกลงกันไว้ตั้งแต่ เดือนก่อนหลังจากทั้งสองฝ่ายยินยอมลด ระดับมาตรการตอบโต้ทางภาษีชั่วคราว การพักรบ เก้าสิบ วันนั้นเกิดขึ้นหลังจากการเจรจาเบื้องต้น ที่นครเจนีวาซึ่ง นำไปสู่การผ่อนคลายเบื้องต้นแต่ยังไม่สามารถแก้ไขประเด็นข้อขัดแย้งหลักอื่นๆได้ชัดเจน ในโพสต์เมื่อวันพุธประธานาธิบดีทรัมป์ยังเขียนว่าแม่เหล็กชนิดสมบูรณ์และแร่ธาตุหายาก ที่จำเป็นทั้งหมดจะได้รับการจัดส่งล่วงหน้าจากจีนซึ่งเป็นผลจากการเจรจาในกรุงลอนดอน ในโพสต์ต่อมาเขาระบุว่าประธานาธิบดีสีและผมจะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดเพื่อเปิดตลาดจีนให้กับการค้า ของสหรัฐ ลัตนิกกล่าวในรายการ ซี เอ็น บี ซี ว่าสิ่งที่ได้จากการเจรจาในสัปดาห์นี้คือพวกเขาได้จัดตั้งข้อตกลงหยุดยิงแห่งเจนีวาขึ้นมา เขาระบุว่าปักกิ่งได้ค่อยๆชะลอการส่งออก แร่หายากซึ่งเป็นเหตุให้วอชิงตันตอบโต้กลับ รวมถึงการเข้มงวดเรื่องวีซ่านักเรียนจีนที่จะเรียนในมหาวิทยาลัยของสหรัฐ เราต่างฝ่ายต่างอยู่ในสถานะหงุดหงิดกันอย่างมั่นคงลัตนิกกล่าวแต่การโทรศัพท์พูดคุยส่วนตัวระหว่างทรัมป์กับสีเมื่อสัปดาห์ก่อนนั้นเปลี่ยนทุกอย่าง พวกเขาจะอนุมัติคำขอทั้งหมดจากบริษัทอเมริกันที่นำเข้าแม่เหล็กทันทีเขากล่าว อย่างไรก็ตาม การมองโลกในแง่ดีของลัตนิกดูเหมือนจะกลบข้อกังวล ที่ไม่ได้รับคำตอบจากผู้นำเข้าเกี่ยวกับคำมั่นสัญญา จากจีน ยกตัวอย่างเช่น จีนตกลงที่จะออกใบอนุญาตชั่วคราวให้กับบริษัทอเมริกันที่ต้องการนำเข้า แร่หายาก และแม่เหล็กจากจีนโดยใบอนุญาตจะมีอายุเพียงหกเดือนเท่านั้นตามรายงานของหนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal ข้อตกลงนี้จะเปิดทางให้ปักกิ่งสามารถทบทวนการอนุมัติใบอนุญาตได้ทุกๆหกเดือนซึ่งอาจก่อให้เกิดความไม่แน่นอนในห่วงโซ่ อุปทานสำหรับบริษัท ในสหรัฐ ส่วนทางทำเนียบขาวยังไม่ได้ตอบ คำร้องขอความคิดเห็นนะครับจากสื่อเกี่ยวกับข้อถ้อยแถลงของลัตนิกหรือรายละเอียดเกี่ยวเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเงื่อนไข ข้อตกลง ที่กรุงลอนดอน นั่นคือ ความคิดเห็นของทางด้าน ฝ่ายสหรัฐนะครับที่แสดงท่าทีออกมาในลักษณะที่ค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่ดีนะครับว่าจะสามารถเจรจา หรือหาผลลัพธ์ทางด้านการค้ากับจีนได้ ไปดูรายงานของสื่อ The Global Times นะครับซึ่งเป็นกระบอกเสียงของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ว่ารายงานเกี่ยวกับผลของการเจรจา การค้าระหว่างผู้แทนจีนกับผู้แทนสหรัฐที่กรุงลอนดอนว่าเป็นอย่างไรบ้าง The Global Times รายงานว่าการประชุมครั้งแรกของกลไก การหารือทางเศรษฐกิจและการค้า ระหว่างจีนสหรัฐที่จัดขึ้นณกรุงลอนดอนได้บรรลุความคืบหน้าใหม่ ในการแก้ไขข้อกังวลทางเศรษฐกิจและการค้า ระหว่างกัน นายเหอลี่เฟิงรองนายกรัฐมนตรีจีนเรียกร้องให้สหรัฐทำงานร่วมกับจีนในการแสดงความจริงใจด้วยการปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาอย่างเป็นรูปธรรมและลงมืออย่างจริงจังในการผลักดันฉันทามติที่ได้ตกลงกันไว้เพื่อร่วมกันปกป้องผลลัพธ์ของการเจรจาที่ได้มาอย่างยากลำบาก เขากล่าวถ้อยแถลงดังกล่าวระหว่างการประชุมครั้งแรก ของกลไกการหารือทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างจีนสหรัฐ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันจันทร์ถึงวันอังคารในกรุงลอนดอน โดยมีผู้แทนจากสหรัฐได้แก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายสกอตต์เบเซนต์ รัฐมนตรีพาณิชย์ฮาวเวิร์ดลัตนิกและผู้แทนการค้าสหรัฐเจมิสันเกรียร์ นักวิเคราะห์จีนรายหนึ่งกล่าวว่าการหารือระหว่างจีนกับสหรัฐในครั้งนี้มีความ คืบหน้าใหม่ซึ่งวางรากฐานให้ทั้งสองฝ่ายสามารถส่งเสริม ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการค้า ที่มีเสถียรภาพและคาดการณ์ได้ อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์เตือนว่าหากฉันทามติ ที่ได้ไม่ถูกดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมสหรัฐจำเป็นต้องปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาและร่วมมือกับจีนอย่างเท่าเทียมกันเพื่อรักษาความก้าวหน้าที่มีอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญต่อความเชื่อมั่นของตลาดและความน่าเชื่อถือของทั้งสองฝ่าย แถลงการยังระบุว่าการเจรจา ในกรุงลอนดอนนั้นทั้งสองฝ่ายได้มีการหารือกันอย่างตรงไปตรงมาและลึกซึ้งพร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างรอบด้านในประเด็นทางเศรษฐกิจและการค้า ที่ต่างฝ่าย ให้ความสนใจ ทั้งสองฝ่ายได้บรรลุข้อตกลงในหลักการร่วมกัน เกี่ยวกับการดำเนินการตามฉันทามติที่สำคัญซึ่งเกิดขึ้นจากการสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างผู้นำของทั้งสองประเทศเมื่อวันที่ห้ามิถุนายน รวมถึงกรอบมาตรการในการสานต่อผลลัพธ์ของการเจรจา ทางเศรษฐกิจและการค้าที่เจนีวา และได้มีความคืบหน้าใหม่ในการจัดการกับข้อกังวลทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างกัน นายเหอกล่าวว่าการประชุมครั้งนี้เป็นการหารือที่สำคัญภายใต้แนวทางของฉันทามติยุทธศาสตร์ ที่ผู้นำทั้งสองประเทศได้ตกลงกันเมื่อวันที่ห้ามิถุนายน และชี้ว่าจุดยืนของจีนในประเด็นเศรษฐกิจและการค้า ระหว่างจีนกับสหรัฐนั้นชัดเจนและมั่นคง สาระสำคัญสำคัญของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการค้า ระหว่างจีนกับสหรัฐอยู่ที่ผลประโยชน์ ร่วมกันและผลประโยชน์แบบวินวินนะครับเขากล่าว นายเหอ เน้นย้ำด้วยว่าความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการค้า ระหว่างจีนกับสหรัฐเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายในขณะที่ความขัดแย้งจะทำร้ายทั้งสองฝ่าย ไม่มีผู้ชนะในการทำสงครามการค้าและจีนไม่แสวงหาความขัดแย้ง แต่ก็จะไม่ยอมถูกข่มขู่ เขาเรียกร้องให้สหรัฐแก้ไขข้อพิพาททางการค้ากับจีนผ่านการเจรจาอย่างเท่าเทียมกัน และร่วมมือ ที่เป็นประโยชน์ ร่วมกันนะครับพร้อมกล่าวว่าในขณะที่จีนมีความจริงใจในการแสวงหา การหารือทางเศรษฐกิจและการค้าจีนก็มีหลักการ ของตัวเองเช่นกัน นายเหอกล่าวต่อไปว่าต่อไปทั้งสองฝ่ายควรใช้กลไกการหารือทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างจีนและสหรัฐอย่างเต็มที่ ตามฉันทามติและข้อเรียกร้อง ที่ผู้นำทั้งสองฝ่ายตกลงในการสนทนาทางโทรศัพท์และร่วมมือกันเพื่อเสริมสร้างความเห็นพ้อง ลดความเข้าใจผิดและเพิ่มความร่วมมือ ทั้งสองฝ่ายควรรักษาการสื่อสารและการปรึกษาหารืออย่างต่อเนื่อง และส่งเสริมการเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างจีนและสหรัฐเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจและเสถียรภาพให้กับเศรษฐกิจโลก นายเหอกล่าวเพิ่มเติม ฝ่ายสหรัฐระบุว่าการประชุมครั้งนี้ได้บรรลุผลลัพธ์ในทางบวก และช่วยเสริมสร้างความมั่นคงให้กับ สัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการค้าทวิภาคีมากขึ้น พร้อมระบุว่าฝ่ายสหรัฐจะเดินไปในทิศทางเดียวกับจีนตามข้อเรียกร้องจากการสนทนาโทรศัพท์ระหว่างผู้นำทั้งสองประเทศ เพื่อร่วมกันดำเนินการตามฉันทามติที่ได้รับการประชุมในครั้งนี้ หลังจากการประชุมครั้งแรกของกลไกการหารือทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างจีนสหรัฐที่กรุงลอนดอน นายหลีเซิงกังผู้แทนการค้าระหว่างประเทศของจีนจากกระทรวงพาณิชย์และรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้แถลงข่าวเมื่อวันอังคารว่าในช่วงสองวันที่ผ่านมาจีนและสหรัฐได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเป็นมืออาชีพนะครับมีเหตุผลลึกซึ้งและตรงไปตรงมา เขาหวังว่าความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นในการประชุมที่กรุงลอนดอน จะช่วยเสริมความ ไว้วางใจระหว่างจีนกับสหรัฐมากขึ้นและช่วยส่งเสริมการพัฒนาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการค้าอย่างมั่นคงและแข็งแรงระหว่างทั้งสองประเทศ อีกทั้งการประชุมครั้งนี้ยังเป็นแรงผลัก ดันเชิงบวกต่อการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจโลก อีกด้วย นายเหอเหวยเหวินนักวิชาการอาวุโส จากศูนย์จีนและโลกาภิวัตน์ให้สัมภาษณ์กับ The Global Times เมื่อวันพุธว่าการประชุมระหว่างเจ้าหน้าที่การค้าจีนและสหรัฐที่กรุงลอนดอน สะท้อนให้เห็น สองประเด็นสำคัญได้แก่การตกลงที่จะดำเนินการตามฉันทามติ ที่ผู้นำทั้งสองฝ่ายบรรลุจากการสนทนาทางโทรศัพท์ล่าสุด และการเจรจาอย่างตรงไปตรงมาและเคารพซึ่งกันและกันในกรุงลอนดอน นายเหอ เหวยเหวิน กล่าวด้วยว่าการประชุมครั้งนี้ได้วางรากฐานให้ทั้งสองฝ่ายสามารถ ส่งเสริมการพัฒนาอย่างมั่นคงและสามารถคาดการณ์ได้ ของความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการค้าทวิภาคี พร้อมกล่าวว่าในอนาคตน่าจะมีการเจรจารอบเพิ่มเติมระหว่างเจ้าหน้าที่การค้าของสหรัฐและจีน นายเปายี่น จุน คณบดีและศาสตราจารย์ประจำวิชาการ เมืองระหว่างประเทศ คณะศึกษาระหว่างประเทศมหาวิทยาลัย เหรินหมินจีนกล่าวกับ The Global Times เมื่อวันพุธว่าการที่จีนและสหรัฐบรรลุข้อตกลงเพิ่มเติมในกรุงลอนดอนตามหลังฉันทามติที่ได้ในเจนีวาเมื่อเดือนพฤษภาคม ถือเป็นเสาหลักในการส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจโลกท่ามกลางความไม่แน่นอน และความสับสนที่เกิดจากการเก็บภาษีนำเข้าสินค้าของสหรัฐต่อคู่ค้า ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เขาเน้นย้ำว่าจีนในฐานะเศรษฐกิจเกิดใหม่ขนาดใหญ่สนับสนุนการค้า ผู้ภาคีอย่างมั่นคง และมุ่งมั่น ที่จะมีส่วนร่วม มากยิ่งขึ้นนะครับในขบวนการ โลกา ภิวัตน์ นะครับ นี่คือ ความเห็นจากฝ่ายจีนซึ่งไม่ได้ระบุออกมา ชัดเจนนะครับ ว่าทั้งสองฝ่ายจะมีการเรียกเก็บภาษีกันอย่างไร ก็คงรอว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับประธานาธิบดี สีจิ้นผิงของจีนนะครับจะ บรรลุข้อตกลงใน ที่สุดกันอย่างไร สำหรับอัตราที่ทรัมป์บอกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนจีนเก็บภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นของเก่ายังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง แต่ประการใดสำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ